กินพอดีแล้วอะสี่แยกอะ โอ้ยพอดีเลยโอ้โหรถ
สวัสดีค่ะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะสำหรับศรีจินดาเพลสนะคะ สาขางามวงศ์วานนะคะ อาคาร 2 นะคะ ตอนนี้อาคารของเรานะคะสร้างเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะให้ทุกคนนะคะ เข้ามาจับจองได้เลยนะคะ อาคารของเราเนี่ย เงียบสงบนะคะ แล้วก็เป็นส่วนตัวแถมยังสะอาดปลอดภัยด้วยนะคะศรีจินดาเพลสนะคะ สาขางามวงศ์วานของเราเนี่ยเดินทางได้สะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเพียงไม่กี่นาทีนะคะ ที่ลงจากทางด่วนศรีรัชค่ะ ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ เข้าได้2ซอยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นงามวงศ์วาน 27 นะคะ กับงามวงศ์วาน 29 ถ้าเกิดว่าเข้างามวงศ์วาน 27 เนี่ยให้เลี้ยวขวาเข้าแยกที่ 4 นะคะ แต่ถ้าเป็นงามวงศ์วาน 29 เลี้ยวซ้ายค่ะ เข้าแยกที่ 3 นะคะ ที่สำคัญเนี่ยจากอาคารของเรานะคะ เดินไปไม่ไกลก็ถึงเส้นถนนงามวงศ์วานแล้วนะคะ มีป้ายรถเมล์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางได้สะดวกมากๆ แถมยังอยู่ใกล้กับพันทิพย์นะคะ สาขางามวงศ์วานแล้วก็เดอะมอลล์งามวงศ์วานด้วยนะคะ ไหนจะใกล้กับมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ แล้วก็ มหาลัยเกษตรบัณฑิตด้วยนะคะ ทางอาคารของเราเนี่ยจะตกแต่งนะคะ แนวคอนโดเรียบหรูแต่ในราคาที่ย่อมเยาวมากค่ะ ส่วนขนาดของห้องนะคะมีทั้งหมด 3 ขนาดค่ะไม่ว่าจะเป็นไซส์ 35 ตารางเมตรนะคะ ไซส์ 30 ตารางเมตร และไซส์ 28 ตารางเมตรค่ะ แล้วแต่ผู้พักอาศัยนะคะ จะสะดวกเลยว่าจะชอบไซส์ไหนกันนะคะ ต่อไปก็จะพาไปดูนะคะ ในส่วนของห้องค่ะ ว่าห้องไซส์ของเราเนี่ยจะมีขนาดแล้วก็ได้อะไรของในห้องบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะที่ปอนจะพามาดูห้องนะคะ เป็นห้องขนาด 35 ตารางเมตรนะคะ ว่าข้างในห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ว้าว ในห้องนี่คือแบบแต่งแนวเรียบหรูนะคะ ใช้โทนสีที่เป็นสีอ่อนทำให้ห้องดูสบายตานะคะ ส่วนสิ่งที่ได้เนี่ยอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น Air Conditioner ค่ะสำหรับห้อง 35 ตารางเมตรนะคะ ใน 18,000 BTU นะคะ รับรองห้องไม่ร้อนแน่นอนนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือนี่ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่สำหรับคุณผู้หญิงหรือสาวๆนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็คือดูสิใหม่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะเนี่ยยังใหม่ใหม่ทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็คือตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะสำหรับเก็บเสื้อผ้านะคะ อันนี้นะคะก็คือเตียงนอนนะคะขนาด 5 ฟุตรวมถึง นี่ค่ะ โต๊ะวางทีวีนะคะ ที่นี่เนี่ยเราจะมีบริการเคเบิลทีวีให้ฟรีนะคะ แล้วก็ Wi-Fi ฟรีเหมือนกันที่สำคัญเนี่ยทุกอย่างนะคะ เราจะมีระบบซ่อมบำรุงตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ ส่วนต่อไปที่เราจะมาดูค่ะก็คือส่วนของห้องน้ำค่ะ โอ้โห ห้องน้ำคือเป็นสีกระเบื้องที่สวยมากนะคะ ในส่วนของห้องน้ำที่จะได้เนี่ย อย่างแรกก็คือนี่ค่ะ อ่างล้างหน้านะคะ ชักโครก แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ทุกอย่างใหม่ทุกอย่างนะคะ ใหม่หมดเลย ถือว่าเดินลากกระเป๋ามาแล้วก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่ ปอนชอบมากคือนี่ค่ะผ้าม่าน ทางเรานะคะให้ความสำคัญกับผ้าม่านมากนะคะ เพราะว่าเราอากาศร้อนเมืองร้อนนะคะ ผ้าม่านเราจะเป็นกัน UV นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าห้องร้อนแอร์เย็นเฉียบแน่นอนนะคะ นี่และอีกส่วนหนึ่งค่ะ คือส่วนนี้ค่ะ ระเบียงของเรากว้างขวางมากนะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้ทุกห้องนะคะ ระเบียงกว้างขนาดไหน กว้างถึงขนาดเอาโต๊ะนะคะ มาวางกินกาแฟตอนเช้าตรงนี้ได้เลยค่ะ คือระเบียงของเรากว้างมากจริงๆ และคือตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ค่อนข้างสงบเงียบมากนะคะ อยู่สบายแน่นอนเลยค่ะ ลมพัดเย็นมากนะคะ ส่วนต่อไปที่ปันจะไปพาไปดูนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กับห้องเลยก็คือส่วนด้านรักษาความปลอดภัยค่ะ ทางด้านการรักษาความปลอดภัยของศรีจินดาเพลสสาขานี้ดีกว่านะคะ ทางด้านศรีจินดาเพลสของเราเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ คีย์การ์ดนะคะอาคารใหม่ของเราเป็นสีแดงนะคะ สีสันสดใสมากเหมาะกับ gen เหมาะกับวัยของเรามากนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหายากเลยนะคะ เพราะว่าแค่คีย์การ์ดเนี่ยก็คือเด่นมากนะคะ ที่สำคัญเราให้ความสำคัญกับระบบการรักษาความปลอดภัยค่ะ เพราะว่าในลิฟต์ของเราเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดนะคะ ทั้งในตัวอาคารนะคะ แล้วก็ในลิฟต์ด้วยที่สำคัญนะคะ เราจะมีการเช็คนะคะ วงจรปิดทุกวันนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้เช่าพักอาศัยนะคะ ส่วนทางด้านประตูเนี่ยเราจะใช้เป็นประตูอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เป็นคีย์การ์ดนะคะสำหรับผู้เช่าพักอาศัย บอลหวังว่าศรีจินดาเพลสของเรานะคะจะได้รับใช้นะคะท่านผู้ที่กำลังมองหานะคะอพาร์ตเมนต์นะคะที่ใหม่นะคะ สวยสะอาดนะคะ สงบปลอดภัยที่สำคัญเนี่ยในราคาที่ย่อมเยามากเลยค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ